สบายดีพี่น้องมีทั้งแกงหน่อไม้ไหลแกงหน่อไม้บ่ไหลพี่น้องเอ้ยพอๆกับหมูตาคือเก่าพี่น้องข่าวข่าวข่าวพระสิข่าวแล้วข่าวเขาตั้งกล้องหันไปปุ๊บคอยร้อยก่อน
โอ้ยแม่หมดขั้นเลยนี่นะ
ข่าวโลด
เพอเวอร์ขึ้นมาประเทศด่างมันยังเหมือนบ่
บอ
มามา
นั่งโลดนั่งโลด
เข้ามาอีอันนั้นนะ
หมูอย่ามาสอแม่หมู
มานี่
นั่งลงโลดทุกจันมาอย่าแหละพี่น้องอย่าแหละอย่าเมินมากินแกงหน่อไม้
อืม
คุณโออันค่ายิบส่งให้ร้านซ้ายพี่น้อง
เจ็ดในแดงมาพี่ได้อพี่น้อง
หน้าแดงคือบุไปทางนั้น
บอก
เอออยู่หันค่ะอยู่
สบายดี
อยากอยู่พี่พี่น้อง
พี่น้อง
อยู่หันค่ะอยู่
สบายดีพี่น้อง
สองสาวสามสาวพันปีใหม่
พันปีล้านปี
พ่อก็เป็นเจ็ดในแดงก็เป็นอยังเหมือนคือเก่าแล้วพี่น้อง
น้องไม่ไล่ไปหามือเศร้าอีกเลยพี่น้องก็ไปเอื้อย
กินหรอกก็ไม่ได้ไม่กินไหลกู
ไปปลูกพออีร้อยมากก่อน
อะไรกูก็
ตายบ่
อันเด้มันไหลกูเลยเห็นบ่
เฮ้ยพี่ก็ทำไมกินข้าวถ้าบอกกินแล้วมาเอาลูกป้าป้าจะกินนี่
ทางใหม่ก่อน
น้องคุณโออันเฮ็ดธุระกูได้เพียงเด้ออันยิบถุงให้ร้านซ้ายก่อน
อันนี้บอกกินพร้อมสิเนาะ
แม่ย่างกว่าบาท
ฮะ
มากินพร้อมสิ
เฮานี้
อืม
กินโลนะเฮาเฮ็ดเวียกเฮาบ่มีอารมณ์กินได้มันเฮ็ดกับ อันนี้มันต้องแล้วแต่เคี้ยวโพโพเวมาใส่บัด
อ่ะอีเลย เอามาถ้วยนะแม่จะเอาใส่ให้
มาพี่น้องมามาพี่น้องมา
เอาถ้วยมาเอามาถ้วยนั่นนั่นเลยนะ
แล้วจ่อยจ้ะ
มามา
เฮ้ยลอยยังอยู่เฮ้ย
เอาเข้ากับเขาอย่างอื่นปองลงปองลงแม่จะเอาใส่ให้ปองลงนี่
จะตั้มยังไงน่ะ
ปองลงปองลงนี่
หม้อแกงประจำเรามาต้ม
นี่ นี่
ทำได้พี่น้อง
นัก
เธอบอกว่าเราจะมาหอดกินมาก่อน
เออเจ้านักกระบวงก็สวกปาก
แต่ว่าไปดองเห็ดนั่นแหละเจ้าหากว่าให้คอยเห็ดอย่าลูกบ่ได้
ว้าวนะฮะมีมารยาทนี่
อ้าวว่าสิอยู่อยู่หรอกเนื้อก่อนอย่ามาผ่าขุดน้ำผู้เจ็บ
แล้วมันเจ้าเจ้าว่าคอยคอยว่าเจ้าแล้วที่ว่ามามีเกี่ยวนะ
จังหวะนั้นแหละจังหวะเห็ดขั้นอยากเห็ดรถกลางเว้นเนี่ยมันแตกมันกระตูนะซ้ำแจวก็ได้
เอาใส่ถ้วยให้มันเนี่ย
หึ
เอามะเขือนะใส่ถ้วยให้มัน
ได้แล้วคุณซื้อไปแล้วคุณ
พี่ถั่วอยู่พี่มะเขือ
เอา
ยังก่อน
ผัดป้า
ได้แต่หมอกเกลือไปบ่
ถั่วผัดป้าได้แต่มะเขือก็ยามัน
มันบ่มีแนวหลีนะบ่ได้อยู่ได้อีรอยนะโอ้ยโหดมันดื้อ
แนวลิ้นกระบวนสีซ้ำเก้าซ้ำเก้าขอกระบลินเจ้า
เนาะเอาไปหุบเลยดู
ยังพอบุแรมน้ำหน่อไม้
ฟังใจไหม
บ่แลมน้ำตอนหน่อไม้
ขอมาไหมคะ
เฮ้ยอย่าบ้าอย่าบ้าบ่อยากยืนผมจะไปไหน
เจ้าสิกินกับหยังกับบอกกินกับแกงหน่อไม้
มาเด้อมาเด้อ
ตอนหน่อไม้ลูกสาวเฮ็ดบ่แลมบ่ได้ทุบ
เอานะไหม
ไปจิ้มนวลจักหน่อยว่าต้องแตก
ก่อน
อืม
มึงว่าให้ตัดเสียยาวบักนี่ไปให้ก็ได้สั่นบัดนี้
เขา ชื่อ
เป็นหยัง
ก็บอกกูตัดลง บักนี่ไปให้ได้สามสิบสอง
อ้าวสามสิบสามปฏิสามสิบสองบ้าบ่
กูตัดลงสามสิบสี่
มันตัดลงมันจะขึ้นนี่นะเนาะ
กูตัดลงสามสิบสี่บัดเพื่อภาพไปมันคือได้แต่สามสิบสอง
จะพับกับไปมาใหญ่หลาย
เอาเอาเอา
เด้ได้อยู่
ป้าบ่แทกบ่ปุ่นนี่มันก็ได้
ใจบ่กินเตะมาไหม
กินได้ไหมเฮ้ย
อืมต้องเชื่อได้
ก็ไปกินพร้อมข้าวแม่ขาวนะก็ถ่ายคลิปนะจะเอาลูกก่อนบ่
แล้วเมื่อตะเวนนะ
เอามันให้ยังลูกนะมันสิเฉาะยังก็มันก็ดิ่งอยู่
แต่เว้นได้พอแดดแท้ๆ
กินข้าวแล้ววะ
เอา
มาลูก
แล้วเขาคือโทษนำโทษนี่อยู่พวกอยากได้คือ
มันแล้วมันแล้วอยู่
ไอ้ายกล้องป้านะไอ้าย
เขาจะกินข้าวเขาจะกินนั่นนี่เฮ็ดอะไรก็ได้
พอโอ้ยเขาบ่ได้หิวบ่ได้ดอกค่ะเขาตั้งอยากนี่ เขากับบ่เห็นใจผู้สิขึ้นเนี่ยบ่
หิว หิวบ่ได้ว่าตั้งว่าบ่หิวตั้งหิวบ่ผ่านจุดจม เขาให้กินน่ะสิบโมงแบบมาแรงกับผู้นางตอนแรงจบเขาจะมาให้กินอีก
ข้าวนะมันอยู่ในใช้หลักสามดู
เออ พออีร้อยขึ้นบ่ฮอดป้านนั่นดอก
ข้าวอันต้นแทงเขาบ่ได้ให้กิน
บอกให้รักค่ะ
ให้กินข้าวสองคาบนะ
ได้กินตอนเที่ยงนั่นตอนเช้าได้กิน
บักผ่านว่ากูบ่ได้ตายโรคโควิดกูจะมาตายอดข้าวแล้วจ้ะ
อยู่คนไปลอยเป็นพัน เขาได้สิเลี้ยงกุ้มทั่วเทิงป้านนั่นว้าวเขาได้ให้กินป้านนั่นกับพ่อแห้งแล้ว
ว่าอัน มึงคือบทโทษเขาซื้อขนมปังนะเขาไปเมียนหายโลดว่ะ
นักเก็ตก็มีบ่รู้เป็นกักตัวน่ะ
ลักเจ็ดเขาสิเขาเฮียนแซ่เขาบ่ได้ให้วิชาชีพเขาให้แต่สามัญเขาให้เขาแต่สามัญโรงเรียนวิชาชีพเขาบ่ให้เขา
มาพี่มาพี่
หากแต่แรกคันบ่ทั่วคันมันลายอีหลีเขาสิให้เขาแล้วว่าเนาะเฮ้ย
เก็บกับไว้เข้าแล้ว
บ่หลายดอกเขาว่าเขาหลับเดี๋ยวบ่เกินเก้ามือกันมา
อ้าวพวกนั้นนั่นบัดนี้เขาเสียมาอยู่เมือง
เขา เก้ามืออยู่เก้ามืออยู่แข็ง
เพราะว่ามันบ่เทิงได้เนาะอยู่แข้งมันมันหลายได้เนาะ
เขาบ่ได้มีเสื้อเหรอ
บ่เก้ากับแปดนี่แหละนี่ได้วะ
โอ้ยมันเขามานะมัน
เออเขา เขาบ่ติดบ่
มา เออ
เขาบ่ติด
มัน
แล้วเขาให้ส่งลงเมืองบ่บัดนี้บ่
มันบ่ไหวมันบ่มีบอลอยู่แล้ว
มันหยังลูกอะไรนะ
มันเบิดแล้ว
แกงป่า
นี่แม่มองอยู่
แกงปลาหน่อย
จักโมงแล้วเจ้าไหนลูกก็อยากนอน
โอ้ยสมอง
อีร้อยบ่อาบน้ำให้ดูเด้อ
อืมอืม
เคลียร์กับส่งเขาแล้วนี่ก็แล้วดอกเฮ้ย
สดเสร็จอันนั้นนะ
มันก็แน่นไปเลย มันเต็มไปแล้วเขาจะพัดของเมืองนำ
เอามายังอันนี้นะเอามา
อันบอกเที่ยวคือแค่นะ
อ๋อเยอะอยู่
เออเอาเอาสาวลงเอาลงเอา
อ้ายอย่าวุ่นวายเด้อเด้อป้าถ่ายคลิปเด้อเด้อ
จบ
โอ้วุ่นวายกับวุ่นวายโอ้อีแม่สิขาวบ่
โอ้โหคนละ
อืมขาวลูกขาวทำบักเดียวพูดเลยแม่
เออเอา
เป็นได้เลยตาน่ะ
ขนาดกินอันนี้
ไอ้จ้อย มันออกอีกบ่ มันแดงตาจัง
ยังก่อน ฮะ
เออก็สิกินนมไอ้นี่แหละเอามานี่แหละนี่ก็สิมาขับ
มันตาบานก็เอาขี้เหม็นนะมาอู้นะนมใช่
น้ำนมนะนะใส่นะถ้ามันเป็นบาดนะกินยาหน่อยหนึ่งเด้
เอาขี้เหม็นขึ้นนะมาอู้แล้วก็
บัดมือไปมือน่ะมาเพราะว่าคือว่าเบาคือว่าเฮ็ดเวียกอยู่ซั่นน่ะ
เห็ดดูแม่มันหักแดงอันนี้
มันแดงคือๆนี่แหละ
แต่
สบายดีพี่น้อง
ยาแล้วมัน
มันตาบาด
มาเด้อกินข้าวแกงใหม่
แล้วมันบาดนั่นแล้วมันยากตาน่ะยายายายมามา
ว่าอยู่ใส่ยา
กันเล่นตาเฮานี่มันแดงหมดสองเบื้อง
ใส่ยากันยา ถ้ามันเป็นนักจังใส่มันกลัวยาก
เอาน้ำนมอู้สนับ
อันนั้นเอาหัวขี้เหม็นขึ้นแล้วมาจอจอให้มันเป็นโบกอะค่ะบีบน้ำนมใส่
เอามาพี่มาพี่มาพี่มา
อู้ใส่ไผ่แล้วก็เอาไปหยอดใส่มันสิพอซ้องเถื่อยัง
อย่าไปสอบแม่ใหญ่ลูกอย่าไปสอบแม่ใหญ่เคลียร์กับส่งล้านๆนี่ให้มันแล้วก่อนผู้บ่าวมายิบส่งอื้อซื้อแล้วเราก็บ่แล้วต้องได้ยิบขึ้นนี่
อืมนั่นเลย
ผิดใช่ปะผิดใช่ปะ
เนาะเป็นไง
อืมคือประกล้าครับ
บักอ้ายสบายดีป้าลุงเหรอบ่ลูก
คือประหยัดเลย
อ้าย
หมาง่ายยังเพื่อนดอง
บ่แม่
ได้จักตัวแล้วนี่นะ
ฮะ
หาก็ยังตัวเดียวนี่แหละบักอ้ายสบายดีเหรอบ่
พูดจะพูดอะไร
สบายดีเหรอวะหน่อยว่าไง
ป้าน่ะใส่ดึงดึง
ไว้แล้วแหละมันก็
กัดแม่คนเจียวกันเลย
มันจะมาซื้อคือกันแท้
จะควมอยู่มันก็สบายดีแต่ว่า
มันอยากซื้อเขาไป
คงเกียนค่ะ
อืม
ผูกข้อมัน
เอา โต
เอาขายของเฮาก็ยัง
คือดูเฮิ
เอา
ขาย
งเติบเลย
พ่อแม่
เออ
ที่ของเฮา
เอาอีกเลยมันจะหอดเพื่อนเลย
ป้าให้กินได้สิ
กินว่า
อืม
นะมันเต็มปากลูกนะออก
เอาขายผูกข้อแล้วค่ะเนี่ย
เอ๊ะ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 
ก็จะรอบมันจะปลาไม่จะปลานี่เป็นยังไง
นี่คนมีจะได้
กินเลย
อ่านี่คนนี้
อย่าให้ลูกกินใหญ่ปานนั้น
หมมา
เราพยายามมีปลานาง
ประมาณ
ปลานางเนาะ
ไม่กินข้าวแล้วเจ้าคือบ่ป้อนเนาะ
อืม
ป้าลืมป้อนข้าวลูกมาจะเห็ด
บ่ายโมงปลายเลย
ป้อนให้แน่เฮ้ย
บ่บ่บ่
นั่นนี่แหละให้ป้อนข้าวลูกกับบ่ป้อน อันใดก็มีแต่ข่อยป้อนข้าวลูกซื่อๆกะ
บอกมาก็
แต่ก็มันแขวแมงนะเอาวานามาสิป้อนข้าวเองนี่
เด็กลงมาล่ำนี่
มาโสกูจนลืมหันลืมนี่กูแห่งกระเต็กคนเพิ่มเพิ่มลืมเป็นนี่อันนี้
มาลงมา เห็นสองเครื่อง
เอาปลาทูนะมานี่ตู้นะ
เอาไปนี่แหละ
จนสิบายเลยลืมป้อนเขา
โตว่านบอกเมื่อคืนนี่คือไปคอลานไปลานลงมาก่อน
โสเด้
ไป
เขาบอกให้
เห็นอยู่ข่อยยากข่อยลืมกับป้อนให้กะบ่เจ้ากะ
เอาอะไรอีกลูกอะไรอีกลูก อืมเปื้อนนี่
อืม
ใช้ของมันนะ
กินมาแล้ว
หืม
อร่อยมาอร่อย
ว้าวไปสิ ไปหนักแม่จังแรก
ไอ้กิน
ขึ้นหมดแล้ว
ปลา
เบิดอะไรอันแน่
เออ
เนี่ยมันกัดอันกันเด้มันกัดกัน
มันคอยกัดคอยกัดกินอยู่
ร้อนเพียงเอาถึงมาหลาน
เอารถมาไว้มันเห็นเนาะไปจะเขาบ้านใช้นั่นรถเลย
เอาหมอลูกเอาเอาไปหน่อไม้นะ
ขายมาให้
เดี๋ยวมันขี่ไปทางไหนนะฮะเนาะ
มันเป็นไง
ว่าเพิ่งเฮากลางจังเลยเอาเอ้ว่าแบ่งเด้อแบ่งเด้ออย่าไปป้าว่าได้หลายเด้อเนี่ยหมอแบ่งเอาไว้จะใส่บาตรเออมาแต่มันน้อยเล็กน้อยอยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เป็นเงินอีใครแน่มันบ่ติด
อืม
แซ่บอยู่ถามเขาสู่กูผู้เห็ดน่ะกี่มือกูล้วนๆมันคือแซ่บอยู่กูนั่นซิมมัน
สาคิดแต่น้ำแม่นี่ลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็หิวตาย
เดี๋ยวอยู่เนี่ย
หมอนี่ก็หิวติสาวกินข้าวสาวจะกินหยังสอดไข่ลงสอดไข่ให้
เตี้ยก็บ่ได้กินของเขาได้พามา บอกเอาเงินให้หลายซื้อไข่ซื้อมาต้มให้กินเลยงานแต่งให้อยู่น้ำพ่อใหญ่ค่ะเจ็บไปคุ้มไปใส่กับบ่ไปเว้นมันพออยู่ที่บักกลางคืนติ
มันเหมือนที่ว่ามันคือ
เอาขายอยู่นะ
เล่นกินกล้วยจะถูถิ่มยายอยู่เนี่ยเป็นแนว
แม่นี่ให้เป็นตะเสะที่สบายเที่ยวไหวเอาก็ได้
เดี๋ยวจะเอาไป
นี่ก็มาอยู่ว่าแล้วก็เจ็ดลักแปดอยู่บนเขาลงข่าวเนี่ยนะบอกบอกถือว่ากูว่าคนติดแล้วนะ
เข้าไปบ่
ไปอ่ะ
บ่มีอุดมวิไลบ่
จากแล้ว
เขาเราเสียอยู่อุดมวิไลเขาไปขาเสื้อแล้วเขาสิเอาโคตรโลกโคตรลงหางมาจัก
ก็คือไปค้างไว้ให้จะได้ไหนเนาะคนลงลายคนหาหมองค้างก็บ่มีหนู
เหมือนเป็นมีตัดตัดของบกกล้องคุณแต่นี่ว่าของมัน
อยู่เมืองไทยผู้ลังคนมาโตนออกแล้วก็ตายเองก็มี
บ่ของบัก จักสังขยา
เขาสิค้างไว้
อุกีดสวดนะให้ป้อนนะก็บ่ป้อนได้
ใส่ใส่ใส่เพื่อคุณ
มาและบ่มาและบ่
มันอยาก
มันกว่ามาและบ่
มันหิว
เอาสิบโมงสิบโมงห้าสิบเอ็ดโมงเขาเอาเขากินกิน
มันมันอยู่ในสายพันธุ์
ที่แม่หนองนองนมมือเขามีบอกอยู่